บริษัท LONGi Green Energy Technology จำกัด จัดงาน LONGi New Product Launch 2024 and Press Conference ได้เปิดตัวโมดูลพลังงานแสงอาทิตย์ 2 รุ่นใหม่ Hi-MO X6 MAX และ Hi-MO 9 โดยมีผู้บริหารสูงสุดจาก LONGi และผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานเข้าร่วมงาน สินค้าใหม่เหล่านี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี Hybrid Passivated Back Contact และเวเฟอร์ซิลิคอน TaiRay ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพลังงานอย่างมาก นอกจากนี้ LONGi ยังประกาศความร่วมมือกับ Top Partner ซึ่งผลักดันเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ สนับสนุนความยั่งยืนทางพลังงานในไทยและทั่วโลก
I think it's a very impressive activity for us. But most important, I think we can take the new technology, new products to our customers. So from my side, I feel exciting to join this event with my team and customers today.
ครับก็คุณหมาเหมิงก็อยากจะแสดงความขอบคุณนะครับแล้วก็แชร์ว่าจริงๆค่อนข้างรู้สึกตื่นเต้นนะครับจริงก็เอาพูดตรงนะอยู่ต่อหน้ากล้องนี่ก็ว้าวนิดหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า เราเองเนี่ยอยากจะนำเสนอตัวเทคโนโลยีนะครับอย่างนี้วันนี้จริงๆแล้วมีฝั่งภาครัฐมาเราก็รู้ว่าจริงๆภาครัฐเองเนี่ยต้องการที่จะนำเสนอว่าอนาคตของพลังงานทดแทนในประเทศไทยจะเป็นยังไงเราแค่อยากเป็นส่วนหนึ่งว่า พื้นที่เมื่อมันจำกัด เทคโนโลยีที่ดีขึ้นท่านผลิตไฟได้มากขึ้นท่านใช้ไฟในราคาถูกได้มากกว่าปกตินั่นคือสิ่งที่เราอยากนำเสนอ
ก็นวัตกรรมของเรานะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับชื่อว่า Back Contact นะครับเป็นเทคโนโลยีที่มี efficiency สูงที่สุดในตลาดนะครับก็ล้ำหน้ากว่าเทคโนโลยีอื่นๆแน่นอนครับในเรื่องของทั้งเสถียรภาพประสิทธิภาพนะครับเรา นำหน้าเทคโนโลยีอื่นและก้าวหนึ่งนะครับสองรุ่นนี้ Hi-MO 9 กับ Hi-MO X6 Max นะครับต่างกันที่กลุ่มลูกค้าที่เราโฟกัสนะครับ Hi-MO 9 เนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นกระจกสองด้านนะครับจะโฟกัสในกลุ่มที่มีเสถียรภาพสูง อย่างเช่นพวกฟาร์ม floating นะครับส่วนถ้าเป็น X6 เนี่ยX6 Max เนี่ยมาพร้อมกับลูกเล่นพิเศษค่อนข้างเยอะเขาจะมีรุ่นย่อยเยอะ เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับกลุ่มที่มีความหลากหลาย อย่างเช่นพวกตลาดฝั่งกระจาย อย่างพวก distribute พวกนี้นะครับ เราก็มีการพัฒนาตัวเทคโนโลยีมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตัวเทคโนโลยีแต่ละอันเนี่ยมันมีความสามารถในการ พัฒนาให้ไปถึงจุดที่มัน ล้ำหน้ากว่าเทคโนโลยีอื่นได้ยังไงมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็เลือก หยิบทุกเทคโนโลยีแหละครับมาพัฒนาพร้อมกันแต่ว่าในช่วงเวลาเนี้ยตัวเนี้ยเทคโนโลยีตัวเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่แล้วสามารถ มี compatible ที่ความ compatible ที่ค่อนข้างสูงนะครับก็สามารถจับคู่กับเทคโนโลยีอื่นได้นะครับมันเป็นจุดแข็งของเทคโนโลยีตัวนี้
จริงๆผมอธิบายอย่างนี้เนาะว่าถ้าเรามองภาพโดยรวมก่อนเรามีพื้นที่หลังคาบ้านเรา หลังคาก็เท่าเดิม ถูกไหมจากเดิมถ้าเรามองว่ายุคแรกๆของโซล่าผลิตไฟได้ 10% วันนี้ผลิตไฟได้ 20% นั่นหมายความว่าจริงๆเรามีพื้นที่หลังคาเท่าเดิมเราได้ไฟเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่ง คราวนี้อย่างที่ว่านะหน้าร้อนที่ผ่านมามีใครไม่เปิดแอร์ไหม นรกชัดๆถูกไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าค่าไฟโดยรวมเนี่ยโดยหลักการมันควรจะค่อยๆขยับขึ้นไป ตามสภาพเศรษฐกิจ แต่เราเมื่อเราพยายามจะ save ตัวเราเอง save cost เราก็อยากได้ไฟเพิ่มขึ้นที่เราผลิตเองเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเทคโนโลยีของโซล่า มันจะเป็นคำตอบว่าเมื่อประสิทธิภาพดีขึ้นคุณผลิตไฟได้มากขึ้นเราก็จะ save ค่าใช้จ่ายของเราได้มากขึ้น อันนี้น่าจะเป็น key สำคัญหนึ่ง การที่คุณติดมันก็แปลว่าคุณช่วย save cost ตัวเองตอนนี้ return โดยปกติทั่วไปอยู่ที่ประมาณ6ปี เพราะฉะนั้นถามว่าโดยเฉลี่ยคุณสบายใจอยู่แล้วแล้วก็แบรนด์ทุกแบรนด์ที่อยู่ในตลาดปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างมั่นคง นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องกังวลเหมือนอย่างเงี้ยตัวที่เรา present อยู่ หลังจาก30ปีไปแล้วเนี่ย 100% ที่คุณผลิตได้วันนี้เซซ่าบ้านคุณผลิตได้100หน่วย ปีที่30คุณยังเห็นตัวเลขที่อยู่แถวๆ90หน่วย นั่นแปลว่า หลังจาก30ปีไปแล้วแม้ว่าเราจะไม่รับประกันแต่ท่านใช้ไปเถอะครับเผลอๆหน้าตาอาจจะไม่สวยพอท่านอาจจะอยากเปลี่ยนของแทน เหมือนมือถืออะไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้แค่ของใหม่มันดูน่าจับต้องมากกว่า สวยงามสำหรับทุกคนที่จับต้องได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นพอเราก็เลยมองว่า Product แล้วเราเองส่วนหนึ่งที่เราคิดว่า LONGi ต่าง มีจุดแข็งต่างจากคนอื่นอย่างหนึ่งคือว่าเรามีเทคโนโลยีเนี่ยที่ค่อนข้างหลากหลาย คือเราทำ research ในหลายเทคโนโลยีหมายความว่าเมื่อวันหนึ่งอีก5ปี มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เราปรับตัวทัน งั้นมั่นใจได้ว่าเราจะยังคงเป็นคนหนึ่งเบอร์ต้นๆในตลาดโลกอยู่
So I think for the globally, there are five majority economic region, including the USA, Europe, China, and Japanese, and Australia. In different regions, they have different market share. But LONGi has good performance in each region. But globally, our market share is around 21%.
And the growth rate compared to last year is 28%.
อืม
Yeah.
นิดนึงคือจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าภูมิภาคใหญ่ๆ แล้วก็สถานการณ์โลกปัจจุบันที่มันมีจีนเองมีฝั่งอเมริกามันก็มีประเด็น แต่นี้เนี่ยในภาพนี้เนี่ยกลายเป็นว่าก็คงมีความแตกต่างในแต่ละภูมิภาคแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย LONGi เองเนี่ยมี Market Share อยู่ที่ประมาณ 21% โอ้แล้วก็ปีที่แล้วมี Market Share 28%
For solar industry, because the cost is going down and the price gap between top tier and other brands
อืม
is lower and lower. Yeah, so the top tier solar panel market share
อืม
is enlarged very soon.
อืม
Yeah, just grab the market from the small brands.
นี่ทางคุณเหมืองอธิบายเพิ่มเติมนะจากคำถามเมื่อกี้เนาะว่าเรื่องของ Market Share บอกว่าด้วยความที่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ราคาตลาดแผงในโลกเนี่ยมันลงมาจริงๆถ้าใครอยู่ในวงการจะรู้ว่ามันลงมาเกือบครึ่ง นะครับจากปีก่อนนู้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองมาทำให้ แบรนด์ใหญ่กับแบรนด์เล็กเนี่ยราคามันอยู่ในระนาบเดียวกันพออยู่ในระนาบเดียวกันลูกค้าเมื่อเลือกได้จ่ายเงินใกล้เคียงกัน ก็เลือกอันที่สบายใจได้มากกว่า มีแบรนด์ที่ดีกว่ามันเลยกลายเป็นว่า Market Share ของ Top Tier ก็จึงขยาย ซึ่งเอาจริงตะกี้บอกว่า 28 ผมไม่ตกใจว่าโอ้เยอะจัง ในส่วนของการแข่งขันเรายังคงคิดว่านะครับ สถานการณ์ในเมืองไทยเนี่ยมันค่อนข้างไม่เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วยอด หรือความต้องการของลูกค้าเนี่ยยังคงมี นะครับเป็นตลาดใหญ่พูดตรงว่าประเทศไทยใน Southeast Asia เนี่ยผมมองเลยว่านี่คือไข่แดง ของตลาด ภูมิภาคนี้แล้วในส่วนของเราเนี่ยเราโฟกัสเราถึงได้มี solution ที่ตอบโจทย์ ในส่วนของ residential มากขึ้นในส่วนบ้านเรือนจริงโซล่าบางคนก็บอกว่าก็สีดำมันไม่ชอบแต่บ้านฉันอยากได้สีชมพู อย่างเงี้ยมันคือความแฟนซีของตรงนั้นที่เราจะมาตอบโจทย์อันนี้เราก็พยายามจะ grab ลูกค้าในกลุ่มเฉพาะมากขึ้นหรือ เอาจริง ถ้าเรานึกถึงแอร์ ติดแอร์แล้วเนี่ยปกติแล้วท่านต้องล้าง ถูกไหมบางคนที่ไม่ล้างคุณก็จ่ายค่าไฟฟรีไปถูกไหมแผงเหมือนกัน ติดจริงๆแล้วคุณล้างแผงหรือเปล่า ใช่ไหมมันเป็นเรื่องอันหนึ่งที่ สำคัญเพราะฉะนั้นของเราเองเนี่ยมันจะมี กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า anti dust มันทำให้เราสามารถเคลียร์ฝุ่นได้เร็วกว่าปกติซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูในผลิตภัณฑ์แต่จะบอกว่าเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เรามองว่าจะทำยังไงให้ถูกใจคนได้มากขึ้น ก็จริงๆข้อมูลก็อาจจะเรียนทุกท่านว่าในฝั่งของเรามีตัว Partner Distributor เนี่ยอยู่แล้ว แล้วก็เอาจริงในเมืองไทย Market Share เราก็พอสมควรจริงๆแล้วท่านสามารถหาเราได้จาก ทั่วไปที่อยู่รอบตัวท่านนะครับจะเป็นเรื่องของ ผู้ติดตั้งก็ดี EPC ก็ดีนะครับหรือว่าในการแบรนด์ที่มีการจำหน่ายแผงเป็นการเฉพาะก็ดีอันนี้หาได้จริงแค่บอกว่าเอ่ยปากว่า ขอดูรายละเอียดLONGi หน่อย ผมว่าอันนี้ครับไม่มีปัญหา